สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่เป็นพานที่นักเรียนศิษย์เก่านะครับ ที่จบจากโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ได้ไปศึกษาเรียนต่อที่วิทยาลัย SIBA นะครับ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันไหว้ครูของวิทยาลัย SIBA นะครับ ทางวิทยาลัยก็ได้จัดเตรียมพานนะครับ ให้ศิษย์เก่านะครับ ได้กลับมาไหว้ครูที่โรงเรียนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นพานที่ศิษย์เก่าได้ถือมาจากวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ได้นำมาไหว้ครูทุกๆคนนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้นะครับ สำหรับคุณครูนะครับ ก็ฝากความคิดถึงไปยังทุกๆคนที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ